ปู
ครับผมอ่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับปู่
ครับ
สวัสดีค่ะปู
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับทุกคนครับพ่อแม่พี่น้อ้งทั้งหลาย
โอ ไม่เจอ ไม่เจอกันหลายวันนะปู่เนาะ
ครับ
ครับได้ยินมาว่าตั้งศาลให้ย่าโพงพายแล้วใช่ไหมครับ
แม่นครับ บ่ตั้งบ่ได้มันมันบ่แล้ว
อืม
มันบ่แล้วใจเฮานี่แหละ
แม่นยกปู่
ครับ
อืม
แต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดมีแง่อลังการดอกเฮียนปูนบ่เฮียนไม้
โอ้เดี๋ยวเราได้โชคก่อนหลายๆนะปู่เนาะ
แม่นครับเป็นเฮียนปูนให้เราซะก่อนครับเป็นจั่งซั้นเฮียนไม้
อืมย่าโพงพายได้บ้านแล้วนะครับผม
ครับ
คือไม่ให้เผาแล้ว
บ่
เผาไม่ได้แล้วครับทีนี้เออ
ครับเผาบ่ไหม้ดอกปูน
เป็นบ้านปูน
ครับเป็นบ้านปูนแต่ว่าหันเสาเดียวเด้บ่ได้หลายเสา
อืม
ครับเป็นจั่งซั้น
ครับวันนี้ก็ถือว่ามาขอแนวทางด้วยนะครับปู่เป็นยังไงครับปู่ครับฝันไหม
ครับ ก็ ก็คือเทื่อนี้ผู้ผู้คนมาเพิ่นพันตะว่าเดียวซั่นครับยากก็ดี แต่ว่ามีแต่เลขมักมาเสือกับงวดนี้เพราะว่าเพิ่นว่าขอปิดไว้จักเที่ยก่อนว่าซั่น
อืม
ท่อนถ้าใส่ทีเดียวงวดสิมาเพิ่นว่าซั่นวันนี้มีแต่เลขเจ้าของมักซื่อๆ
เอ้างวดงวดนี้ไม่ให้เหรอครับผม
ครับ ครับ เป็นลักษณะนั้น
โอ
เพิ่น้ว่ามันมันหลายโพดว่าซั่น
เออเออเออ
เพิ่นขอเตรียมตัวแบบคักๆซะก่อนว่าซั่น
ครับ
ครับ เป็นลักษณะนั้น คืองวดสิมาจังจังสิให้แบบจังๆไปโลดเพิ่นว่า
ครับ
ครับเป็นจั่งซั้นมีแต่เลขเลขเจ้าของมักงวดนี้ครับเอาไปลองเสียงเบิ่งได้จักหน่อยเบิ่งซะก่อน
อืม
ครับได้ มักเจอคือมักเจ็ดเจ็ดเก้ากับห้าสามนะครับงวดนี้
ตัวไหนกับปู
เจ็ดเจ็ดเก้าครับกับห้าสาม
เจ็ดเก้ากับห้าสาม
ครับ
เจ็ดเจ็ดเก้า
เจ็ดเจ็ดเก้าครับ
กับหาสามเนาะค่ะ
ครับอันนี้ อันนี้คือเลขเจ้าของมักซื่อเด้อ
โอ้เลขเจ้าของมาร์ค
ครับเพราะว่าผู้ผู้เพิ่นบอกว่ามันปิดวาจาไว้ซะก่อนว่าซั่นงวดเนี่ย
โอ
ครับงวดสิมาจังจังสิว่าว่าซั่น
้ ครับ
ครับยาคือกันครับเราเราเราค่าเฮือเฮียนแม่เราอยู่กับบ่จักคือกัน
<laughs>
เพราะแต่เฮ็ดให้บ่ล่ะบ่ย่างไปหากันจักหน่อยเลยบ่สอดเลย
โอ
ค้รับเป็นจังซั่น
คือสรุปคืองวดนี้ทั้งปู่ทั้งย่าพงพายปิดวาจา
แม่นครับก็แม่นคือเว้าหม้องง่ายๆเลยคือเพิ่นกำลัง
นะครับ เก่งป่ะ
คือเพิ่นกำลังบำบำเพ็ญเพียรแบบว่าสะสมบุญบารมีจังหวะที่ว่าเอองวดเนี่ยไปหางวดหน้าให้มันได้นะครับ
อ๋อ ครับ
คือเพิ่นเพิ่นเสียหน้ามาหลายแล้วเดะ
ครับ <laughs>
<laughs> อันนี้เว้าเป็นภาษามนุษย์ให้กันฟังเลยครับ
ครับผม
เป็นจั่งซั้น
เสียชื่อเสียงเลยครับปู่
เพิ่น ครับเพราะว่าเพิ่นสิถอนเอาให้มันให้มันชัวร์ดีกว่าว่าซั้น
งวดหน้า
ครับงวดหน้าวันนี้เพิ่นว่าเอาไว้ซะก่อนเด้อพอปิดวาจาไว้ซะก่อนว่าซั้น
อืม ครับ
อืม
ครับ
บำเพ็ญเพียรเนาะปู่เนาะ
แม่นครับให้เพิ่นเอาคือเป็นภาษาแบบง่ายบ้านกันบ้านเราเนาะเข้าใจเข้าใจง่ายคือจำศีลซะก่อน
ครับ
ครับจำศีลภาวนาจักจักช่วงว่าซั้นคันเว้าแบบหนังจีนจักหน่อยก็บำเพ็ญตบะบารมีไปซั้นตั่ว
โอ้ใช่อยู่ครับปู่
ครับเพราะว่าคันต่อกันหลายเพิ่นว่ามันมันหลายไปหน้าว่าซั้น
อืม
อยากเอาชัวร์ว่าเพิ่นบ่อยากให้เสียเงินเสียคำหลายไปกว่านี้ว่าซั้นเพิ่นว่า
ครับผม
ครับเป็นจั่งซั้น
ส่วนเลขเจ็ดเจ็ดเก้ากับห้าสาม
อันนี้เลขผมมักซื่อๆดอก
โอ้มันมันที่มาที่ไปมาจากไหนครับเจ็ดเจ็ดเก้ากับห้าสามนี่ครับปู่
ไม่คิดมักซื่อๆนี่แหละครับคิดว่าใจเฮ็ดนี่แหละเอาซะไป ครับเป็นจั่งซั้นก็ลองเสี่ยงเบิ่งซื่อๆบ่
อืม เอาแต่แต่ว่าก็แม่นนะครับสำหรับเลขขึ้นมาปู่เนี่ย
<laughs> เลขเลขวิบวับอีกติ
เออใช่ใช่ครับเออ
ครับเป็นจั่งซั้น
เจ็ดเจ็ดเก้ากับห้าสามสามารถเป็นเจ็ดเจ็ดหกได้ไหมครับปู่
ครับ แม่นครับผมเป็นได้คือกัน
น่ะเลขปู่มันชอบกลับหัวอย่างนี้นะ
ครับมักอวยหน้าอวยหลัง <laughs> ครับเอาเอาลองลองเสี่ยงเบิ่ง
อื ม ครับ
เอาจักเล็กจักน้อยพอได้ฟังว่าซั้นล่ะครับเพราะว่าพ่อปู่เพิ่นบ่ได้ให้มา
โอ
ครับเพิ่น้ว่าขออ่าปิดวาจาไว้ซะก่อนว่าซั้น
ครับ
งวดสิมางวดต่อไปเพิ่นมันจั่งสิจั่งสิว่าว่าซั้นจั่ง
เอาคักๆเลยนะปู่เนาะ
ครับจั่งสิบ่บ่บ่พลาดบ่ขยับบ่นั่นไปว่าซั้นเพิ่นว่า
อืม
จั่งสิบ่มีคำว่าเสียเพิ่นว่าให้ได้มาแด่ว่าซั้น
ครับ
เสียหลายพอแรงล่ะเพิ่นว่า ครับเพิ่นว่าจั่งซั้นเดะ
คือย่าโพงพายนี่คือได้บ้านแล้ว
โอ้ได้บ้านละมิดเลยอันนั้น
ว้าย
บ่ไปหาบ่ไปส่องบ่ไปใกล้เลยแม้ตั้ง
เฝ้าบ้านอย่างเดียว
ครับเฮ็ดเอาบ้านให้เลาได้ สามสี่มื้อนี่ล่ะ
โอ้ ในวันนี้จะแตกเลยครับปู่
เพิ่นก็ถามผมแม่นเลา มอมอมื้อก็บ่แน่เลาอาจสิมาบอกก็บ่จักเทื่อเพราะว่าเลาคาเคอเฮ็ดใหม่เลาอยู่
อ่า ครับ
ครับเป็นจั่งซั้น ครับเราพอแต่ว่าเฮ็ดให้ได้สามมื้อนี่ล่ะแต่บ่โผล่ไปหาเลยได้สามมื้อเลย
โอ
ครับจั่งซั้น
้
ตั้งไว้ทางนอกใต้ร่มตาลเลยให้เลา
ครับ
ครับเป็นจั่งซั้นมันมันจะแปลนแด่ยามเราสิอันใดอันเฮ็ดหยังให้เลามันง่ายง่ายแด่
ครับ
ครับสิไปตั้งไว้ในกอไผ่มันก็อยู่เลิกโพดอยู่รกโพด
อืม
ครับแต่ก็บ่ห่างกันจากหม้องเราอยู่ปานใดดอกประมาณจักยี่สิบเมตรเท่านั้นล่ะ
ครับ
ครับเป็นจั่งซั้น
ส่วนงวดนี้ก็เอา เจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดหกไปก่อนนะปู่เนาะกับห้าสาม
ครับ ครับ แม่นครับผม
เป็นเลขชอบของปู่
ครับ
นะครับ
เอาไปลองลองลองเบิ่งซะก่อน
อืม
ครับ
เผื่อชอบเนาะเผื่อที่ชอบ
ครับบ่บ่บ่มักก็บ่เป็นหยัง
แต่
ครับ
จากสถิติเก่านี่คือถ้าเป็นเลขชอบเนี่ย มันเป๊ะเลยนะปู่
มัน ก็จั่งว่าล่ะครับ
อ่าเพราะว่า นานๆทีปู่จะมาแบบนี้สักทีนะเหมือนล็อตเตอรี่อย่างเงี้ย
<laughs> แม่นครับ
ไปหยิบล็อตเตอรี่ให้เจ๊นงอย่างเงี้ยครับอ่าให้ซื้อตัวนี้อย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
อ่าแล้วแล้วจากช่วงนั้นเราก็เว้นช่วงเลยนะเพราะว่าปู่ก็ไม่ได้ชอบสักทีเนาะ
ครับ ครับ
อ่าครับเอาแต่เลข
แสดงว่าเสี่ยจำแนวทางได้ดีขนาด <laughs>
จำได้จำได้ครับผม
จำเป๊ะเลย
อ่า
แสดงว่าเสี่ยจำได้แนวทางได้ดีขนาดเลย
ครับจำได้แม่นเลยครับผม
ครับ ครับ เป็นจั่งซั้น
ตั้งแต่ครั้งแรกที่เรามาทำเลยเนาะ
ครับ อันนี้เลขคิดมักว่าทั่วไปครับเป็น
เลขคึกมัก
คิดมัก
อืม
คิดมักคิดคิดว่ามันสิมาแล้วว่าทั่วไปครับเป็นจั่งซั้น
อ่า เจ็ดเจ็ดเก้ากับห้าสามนะครับผม
ครับ ครับ เอาไปเสี่ยงเบิ่งลองเบิ่ง
ครับ
ก็คันแม่นอวยฮอก็สิเป็นเจ็ดเจ็ดหกล่ะครับผม
เจ็ดเจ็ดหก จะมีเหตุการณ์แบบแปลกๆบ้างไหมครับปู่ช่วงช่วงที่ผ่านมาอย่างเงี้ยครับผม
จั่งใดครับ
เกี่ยวกับปู่เกี่ยวกับย่าอะไรมาอย่างนี้นะครับ
ก็คือถามว่าแปลกบ่ก็ ก็แปลกอยู่ครับเพราะว่าเป็นหยังที่เพิ่นสิบ่เคยปิดวาจาลักษณะนี้อันนี้คือนี่ก็แปลกเพิ่นขอปิดวาจาก็แปลกเติบอยู่
อ่านั่นนะครับ
ก็คือเพิ่นสิกันหลายเติบครับคันแม่นถามผม ก็คือกันสิให้มันให้มันมีนะครับให้มันได้ ถามผมน่ะตอนที่แต่กี้มันบ่เคยเป็นเดะ
ครับ
ครับเป็นจั่งซั้น บัดนี้เพิ่นสิเอาระบบตามที่ ได้ยินเพิ่นว่าก็คือเพิ่นสิเอาให้มันแม่นโลดว่าเถาะ สิบ่ลายพระคาถายาวว่าซั่นไปเป็นแบบนั้นครับ
โอ้
เพราะว่าเพิ่นว่าคัดมาแล้วมันก็เหลือคำคำพอดีที่เพิ่นสิต้องการว่าซั่น
ครับ
คำว่าผู้ที่สิเอาไปแลกก็ได้
ครับ
ครับเป็นจั่งซั้นเพิ่นขอ จำศีลแหน่ช่วงหนึ่งเพื่อที่สิเฮ็ดให้มันเกิด เป็นแบบนั้นว่าซั่นเพิ่นว่า ครับคำว่าเฮ็ดมันเกิดคือเฮ็ดให้มันออกแล้วบ่ต้องไปภาษาบ้านเราเนี่ย
ครับใช่
ครับ เป็นลักษณะนั้น
ท่านไม่เคยทำสักทีใช่ไหมครับปู่
แม่นครับ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดลักษณะนี้ก็แต่กี้บ่เคยเฮ็ดลักษณะนี้เดะ
อืม
อันนี้คือคนส่วนหลายก็สิเป็นแบบนั้นก็บ่จักคือกันนะมันก็แปลกออกจากแนวทางเก่าอยู่
ครับ
ครับแต่กี้แนวคนคนเอาไปแลกก็บ่ได้หลายคน
ครับ
ครับ เป็นจั่งซั้น ก็บ่ได้บ่ได้จำศีลจักเที่ยแหล้ว ว่า
เพราะมีแต่คนมาขอก็เลยไม่ได้จำศีล
ครับ
ปฏิบัติเสริม
เป็นลักษณะคือเพิ่นสิ บ่ให้มันพลาดว่าซั่นไปตามความเว้าเพิ่นนะครับ
ครับ
เป็นแบบนั้น
ไม่อยากให้ เอฟ ซี เสียเงินนะปู่เนาะ
แม่นครับเพิ่นอยากให้พอได้มีแหน่ว่าซั่นพอได้ใช้ได้สอยไปเพิ่นว่า
ครับ
ครับ เพิ่นว่าเพิ่นร่ายพระคาถามาสองสามงวดแล้วเพิ่นเลิกบ่เพิ่นว่าเพิ่นเหลือโตน
โอ
ครับเพิ่น้เหลือโตนหลายๆว่าซั่นหลายคน
ครับ ก็คือแจ้งข่าว เอฟ ซี ว่าปู่ปิดวาจานะแต่งวดหน้านี้คือเจอกันได้เลยใช่ไหม
แม่นครับ แม่นครับงวดหน้าเจอกันได้เลย ครับงวดหน้า
งวดหน้าสามตัวเนาะปู่
คันถ้าผมมีโอกาสที่เป็นไปได้มันก็สิได้หลายขึ้นแหล้วครับเพราะว่าเพิ่น ก็แม่นเปรียบอันให้เราเข้าใจง่ายคือเพิ่นคือเพิ่นจำศีลครับคำว่าจำศีลก็เพื่อที่สิสะสมบุญญาบารมีก็แม่นหรือคำว่าสะสมฤทธิ์สะสมเดชก็แม่นล่ะครับ เพื่อที่เฮ็ดให้มันเกิดให้มันมีนะครับ
อืม ครับ
เป็นจั่งซั้น เพิ่นเลยขอปิดวาจาไว้ซะก่อนเดี๋ยวนี้ครับมีแต่เลขผมมักล่ะว่าทั่วไป มักเจ็ดเจ็ดเก้านี่แหละกับห้าสามนี่แหละครับ เป็นจั่งซั้น
เจ็ดเจ็ดเก้ากับห้าสามเจ็ดเจ็ดหกอย่างนี้เนาะปู่เนาะ
ครับ แม่นครับผม เป็นจั่งซั้น
อืม เป็นแนวทางนะครับ
ครับเป็นแนวทาง
แต่ก็ไม่การันตีว่า ย่าจะมาไหม
อันนี้บ่รู้เลยครับเพราะว่าเราเราคาเฮือเรือนใหม่อยู่
อ่าใช่ไหม ใช่ครับ ไม่แน่ วันเลขออกอาจจะมาก็ได้ในแง่ปูส่งข่าวด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าย่ามานะครับ
ครับผมได้ ครับก็คือบ่แน่แหล้วเลาอาจสิมามื้อมื้อออกแล้วก็บ่จักคือกัน
ใช่แต่ปูนี่ปิดวาจาใช่ไหมปู
ย่าเลามักเป็น ครับเลาลั่นมาแล้วปู่ ปู่ปู่เลาลั่นมาแล้ว
อืม แต่ว่าย่ายังไม่ได้ลั่น
บ่ครับ
โอ้
ย่าย่าเลาพัดแต่มาเลยพัดแต่ได้ไปสามมื้อสี่มื้อมาเนี่ยบ่บ่โผล่เลยล่ะ
เพิ่นหนาว
มิดอิงติ่ง
อ๋อเพิ่งเพิ่งได้บ้านไปสามวันเนี่ยครับปู
แม่นครับได้สองสามได้สามมื้อสามมื้อนี่แหละ
อืม
ย่าเพิ่นหนาวบ่ปู่เลยบอกจากเรือน
ช่วยกันถามผมก็สิเห่อเติบอยู่ตั่ว
ถึงว่าเบิกทรัพย์คิดคิดตลอดนะ ย่าไม่ได้บ้านหรือเปล่าถึงไม่ให้เลขอย่างนี้นะ
บ่ว่าว่าแต่คิดสอดมาทางพี่พู้นเดะครับ
ว่า
แม่นครับสอดมาทางพี่มีแต่เลาที่ผ่านมาถามว่าเลาคิดคะนิ่งบ่
โอ้
ตามที่ผมรู้เลาก็ก็คะนิ่งมาตลอดแต่เลาบ่บ่กล้าเว้าซื่อซื่อ
ครับ
แต่มาสอดทางนี้ผู้ปู่ทางพี่ว่าแหละ
เออ
ครับเป็นจั่งซั้น
โอ้แต่ว่าได้แล้ว
เบิ่งแต่เบิ่งแต่ผมได้เฮ็ดให้เด้อเพียง
อืมเอาย่าได้บ้านแล้วเนาะ
ครับ ก็บ่ทัน ครับก็บ่ก็พันแต่ได้หลังใหญ่หลังงามก็เอาซะเอาส่ำนั้นล่ะซะก่อน
ครับ
<laughs> แต่ว่าได้เฮ็ดตามลั่นไว้แล้วก็สบายใจแล้วครับเป็นจั่งซั้น
เป็นบ้านปูนใช่ไหมครับปู่
แม่นครับบ้านปูนจูดรถบ่มีไหมรุ่นนี้ <laughs> เป็นบ้านปูน
เอาอยากพงพายได้บ้านแล้วงวดนี้ขอสามตัวนะปู่นะหรือ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดงวดนี้ไม่ได้ก็งวดหน้านะปู่เนาะ
ฮ้วย คันถามผมนี่มันบ่แน่เดะ คันฮอดมื้อสิออกเลาอาจสิมาโผล่ขลาดมาก็บ่จักคือกันของย่า
โอ
เพราะว่าเลาเลาพันตะว่าจั่งใดครับเพราะว่าแต่หลังจากที่เลาได้เรือนไปเลาก็มิดไปโลดแหม
้ ครับ อื
ครับ แต่ของผู้เพิ่นลั่นมาแล้วก็คือเพิ่นขอปิดวาจาไว้ว่าซั้น
ม ครับผม
ครับ เป็นจั่งซั้น
เอาก็เป็นแนวทางเนาะปู่เนาะ
ครับ เป็นแนวทาง
แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ก็ ครับครับผม
ครับยังไงก็ก็ต้องกราบขอบพระคุณ
ครับ
ปู่นะครับผม
ครับ
สำหรับแนวทางนะครับวันนี้เอาตัวเลขมักไปก่อนนะปู่เนาะ
ครับเลขมักครับผม
ครับเดี๋ยวมาลุ้นวันสุดท้ายกันอีกทีหนึ่งว่า
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของปู่จันนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องน้ำเด้อจ้า ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ให้ เอฟ ซี มีโชคมีหมานำกันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
คนที่เสียผลประโยชน์ก็คือหมอดูตาทิพย์ เพราะผมปั้นมาจนดัง